นั่นเองครับ สิงห์ดำทางซ้ายดาราเอกทางขวาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ที่เวทีลุมพินี มวยคู่นี้พบกันครั้งหนึ่งนะครับที่เรานำเสนอไปแล้วปรากฏว่าจบยกห้าครับ เขาให้สิงห์ดำเป็นต่อนะครับสามสิบเอ็ดแต่กรรมการตัดสินให้ดาราเอกก็เกิดจลาจลขึ้นสุดท้ายต้องยกเลิกการตัดสินยกเลิกการแข่งขันไม่มีการได้เสีย นี่ไฟที่แล้วครับสามสิบกันยายนนี่ยกที่ห้านะครับ กางเกงสีม่วงนั้นสิงห์ดำออุกฤษ กางเกงสีฟ้านั้นดาราเอก หมดยกห้าแล้วครับผู้ชมในสนามให้กางเกงสีม่วงครับเป็นต่อสามสิบเอ็ดแต่ว่ากรรมการนั้นชูมือให้กางเกงสีฟ้าที่ไถลงไปนี่แหละครับ เกิดจลาจลครับ คนที่คิดว่าตัวเองชนะคือสิงห์ดำนั้นไม่ยอมลงจากเวที แล้วก็มีการประท้วงสุดท้ายแล้วต้องยกเลิกการแข่งขันยกเลิกการตัดสินครับไม่มีการได้เสียดูนะครับ กรรมการชูมือทางฝั่งโน้นครับสิงห์ดำงงเลยครับ ว่าเท่านั้นเองครับเกิดจลาจลครับ สิงห์ดำไม่ยอมลงเวทีไม่ยอมลงเวทีครับได้ยังไงผมดูว่าผมชนะเป็นต่อตั้งสามสิบเอ็ดเมื่อหมดยก สุดท้ายก็ยกเลิกการแข่งขันและคราวนี้ครับคือการชกแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริง ยกที่หนึ่งและสองรวมกันครับ สีเดิมครับสิงห์ดำเอากฤษแข้งซ้ายทลายโลกกางเกงสีม่วงเป็นม่วงเม็ดมะปรางนะครับ กางเกงสีน้ำเงิน ดาราเอกสิทธิ์รุ่งทรัพย์ นี่เสียเนาครับผู้จัดศึกคราวนี้ขึ้นมาในสิงห์ดำครับกางเกงสีม่วงเป็นต่อห้าสี่ ยกที่สองครับดาราเอกนั้นอาวุธครบเครื่อง มาดูครับวันนี้มานี่คล่องจะมาไม่มีชาร์จก็ไม่มีซ้ำ อาวุธเยอะก็อยู่ที่ดาราเอกแต่ว่าแข้งซ้ายหนักแน่น อยู่ที่สิงห์ดำสิงห์ดำมันโดนเจาะยางนะครับ โดนเจาะยางยืนชักไม่ค่อยดีครับวางแข้งซ้าย โดนเจาะยางอีกแล้วครับแม่ดาราเอกวันนี้มาเจาะยางครับ สมชายสร้อยทองครับลูกพี่ของกางเกงน้ำเงิน ฟันศอกระยะประชิดไม่เข้า แนบ นี่ยกที่สองครับผู้ชมยังให้กางเกงสีม่วงเป็นต่ออยู่ห้าสี่ เหน็บโคนขากรรมการพี่แยมครับพันเอกธีระนาวังวราแยกหมดยกที่สอง ดูภาพช้าครับ นี่ครับเน้นเจาะยางเจ็บเลยนะครับลูกนี้แข้งซ้ายทลายโลกโดนเจาะแข้งซ้ายแล้วครับแยบรบกวนเผลอก็เจาะยางเจาะทั้งซ้ายและขวาด้วยครับดูครับเจาะซ้ายเจาะขวา นักมวยนี่พอโดนเจาะยางแล้วหลักมันไม่มีครับเตะลูกนี้ครับแหมฟันศอกระยะประชิดด้วยโดนเจาะยางอีกแล้ว ดาราเอกมาเจาะยาง นี่สั่งเจาะยางครับเขาจะตายอยู่แล้วครับเจาะยางเข้าไป วิชิตลูกบางปลาสร้อยก็สอนทางฝั่งสิงห์ดำว่าดุดุหน่อย อย่าชกแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ยกที่สามครับผู้ชมยังมั่นใจในความเป็นสิงห์ดำออุกฤษครับให้สีม่วงได้เปรียบนิดหน่อยครับเป็นเสมอสีม่วงนะครับ ไฟที่แล้วโอ้โหถีบหน้าเลยครับดาราเอก ดาราเอกกันเตี้ยกว่าห้าเซนติเมตรนะครับ เจาะยางอีกแล้วแม่พยายามเน้นโคนขาเหลือเกิน เอาละครับวางซ้ายงัด เอาละครับ แม่ดาราเอกวันนี้มาแบบไม่กลัวจริงๆครับ พยายามเจาะยางอยู่เรื่อยเลยครับ ถีบยันเอาไว้สิงห์ดำนี่พอเจ็บขาลังเลเหมือนกันนะครับ ถีบยันเอาไว้ ดันแทงแลกกันคนละโอ้ยศอกระยะประชิดแล้วเจาะยางเตะไม่เข้า ดาราเอกเตี้ยกว่าแต่หนากว่า มวยคู่นี้นี่ วันนี้คือวันแตกหักแล้วครับ ว่าไฟที่แล้วนี่ไม่น่าเชื่อครับ ผู้ชมกับกรรมการเห็นคนละอย่างครับเมื่อเมื่อจบยกห้า เหน็บเข่า ดันหน้าแล้วแม่วางแข้งซ้ายไม่ถึงครับหนีออกไปเร็วเหลือเกิน สิงห์ดำกางเกงม่วงค่าตัวสูงสุด สองแสนหกหมื่น กางเกงน้ำเงินนั้นสูงสุดแสนสองครับ วางแข้งยกบังด้วย สิงห์ดำยิงหมัดไม่เข้าเอาละครับแข้งซ้ายทำงานไม่ได้ผลครับวันนี้ ไปจดจ้องจ้องกันอยู่ขยับขยับ เดินตั้งกำแพงหน้าวางแข้งไม่เข้าอีก เหนื่อยๆครับสิงห์ดำวันนี้ ไม่กระปรี้กระเปร่าแทงแม่ วางแข้งไม่ถึงอีกแม่สปริงตัวหนีเร็วครับ ดาราเอก แยบรบกวนจะสร้างจังหวะให้เตะซ้ายแข้งซ้ายทลายโลกจะทำงานแล้วครับ โดนขวาซะก่อนแล้วเตะไม่เข้าครับพอเตะแล้วก็เอายกลงช้าซะด้วยถีบยันเอาไว้ วางแข้งเอาแล้วครับสองแข้งดันหน้าไถเทลงไป วิชิตพรายนันข้างล่างครับสั่งสิงห์ดำว่าสาดแข้งซ้ายแรงๆออกไปอีก เป้าแล้วครับโดนไถแทง ว่ามีทั้งเจาะยางมีทั้งจับแล้วไถแล้วแทงครับ วางแข้งยกบังเอาไว้ได้ ลำบากเหมือนกันครับสิงห์ดำ เตะแล้วเขาบังได้จับได้นี่เจาะยางอีกแล้วแม่ดูครับ เล่นลูกข้างล่างให้ระแวงอีกต่างหาก ถีบยันเอาไว้ แม่วันนี้ชก ค่อนข้างจะ มีแผนเรียกว่าเตรียมมาดีด้วยครับทวนมาดีเตรียมมาดีครับ ทางฝั่งของกางเกงน้ำเงินครับดาราเอกแยบแทงเอาครับถ่ายไม้ถ่ายไม้ถ่ายอีกแล้วแทงเข่า แม่สิงห์ดำวางแข้งไม่เข้า ดูครับเดินไปคว้าเฉยๆซึ่งนั่นเองครับเกรงแขนกันไว้เน็บ ล็อกข้างล่างทำอะไรกันลำบากครับถ้าล็อกอย่างนี้จับกันลำบากครับหมดยก แม่วันนี้ดูฝั่งของกางเกงน้ำเงินกับดาราเอกชกคล้ายๆว่าเตรียมแผนมาดีครับมีหลายอย่างเลยกันวางแข้งแล้วเตะแล้วคาด้วยครับยกลงช้า คู่ต่อสู้ก็โต้ลำบาก ลูกนี้มีไถครับไถให้เสียศูนย์เสียเหลี่ยมนี่ครับเททิ้ง บังดีเก็บดีครับมีหลอกล่อแทง โดนไถแล้วครับไถไถแล้วแทงซ้ายครับโยนเข้าเชือกแล้วแทง พยายามจะฟันศอกระยะประชิดเหมือนกัน วิชิตพลายนันท์บอกว่าเป็นรองเขาแล้วต่อยแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ได้แล้วนะ ให้โยกเข้าไป โยกเข้าไปคึดบ้างเซวิชิตพลายนันท์บอกหมดยกสามดาราเอกเป็นต่อเจ็ดสองแล้วครับคุณสมชายสร้อยทองมาสอนทางฝั่งดาราเอก กางเกงน้ำเงินได้เปรียบเจ็ดสองแล้วครับ มา วันนี้ดูสิงห์ดำชกในเหนื่อยยังไงชอบกลครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วอือหือโยนก็เชือกแล้วไถแล้วก็แทงวางแข้งดีโดนไถอีกแล้วครับไถอีกอือหือ มันเสียรูปเสียเหลี่ยม แม่ เจอโอ้โหถีบหน้าอีกมันหยามกันเกินไปแล้วโอ้โหตัวเตี้ยถีบสูง ถีบสองทีแล้วครับถีบหน้าสิงห์ดำชักโกรธแล้วยิงมาวางแข้งไม่เข้าอีก แม่แข้งซ้ายทำงานลำบากเอาโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วเจอลูกไถอ่ะ ก้นกบลงแล้วมันจุกได้นะครับก้นกบกระแทกพื้นเนี่ยดูครับ แม่วันนี้มาลูกนำขบวนหนองกี่เผายุทธครับทางฝั่งของดาราเอกไถนาดูครับควายแล้ววางแข้ง นักมวยนี่พอเตะไม่เข้าหรือว่าเตะแล้วโดนไถนานี่มันสูญเสียความมั่นใจนะครับ พอจะออกแข้งออกไปก็กลัวเขาจับได้หรือว่ากลัวเขาไถหรือว่ากลัวเขาบังได้เอาละครับ เหน็บ ดูครับตั้งกำแพงหน้าอีกขยับเตะไม่เข้าดูครับอ้าวแตกแล้วครับทางตาซ้ายของสิงห์ดำมันแตกแล้วนะครับ เดินแล้วครับเดินต่อยแล้วถีบยานเอาไว้ยิงหมัดโอ้ยศอกดักอีก สวมหมวกกันน็อกแล้วเตะด้วยแข้งเลยครับ พี่แหยมแยกอ้าวเรียกหมอครับโอ้ย ปลายคิ้วซ้ายครับแตกเยอะทีเดียวครับ แพทย์ดูแม่ชูกำปั้นบอกว่าศอกข้างขวาของผมเองเลยครับที่ทำให้แตก ชาลีไพรนันบอกว่าแยบแล้วเตะครับสั่งให้สิงห์ดำทำอย่างนั้น หมดยกที่สี่ครับสิงห์ดำคนที่แตกนั้นเป็นรองถึงยี่สิบหนึ่งนี่ยกที่ห้าแล้ว เดินจะต่อยแล้วครับอือหือดูครับล่อหลอกบวกหมัดสวมหมวกกันน็อกแทง แม่แต่สิงห์ดำแกไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับ คุณสมชายตะโกนว่ามือมือให้ยกกาดสูงๆไว้ แม่สิงห์ดำวันนี้มาแพ้เลยนะครับสู้ไม่ได้เลยครับ หมดยกสุดท้าย ดาราเอกอายุอ่อนกว่าปีนึงครับก้มกราบขอโทษขอโพยแม่วิชิตนี่น่าเครียดเลยนะครับ มวยล้างตาแบบนี้ราคาคู่ขี้นี่ กองเชียร์ของสิงห์ดำก็ตัวเบาเลยครับแบบนี้